และนี่คือมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับเป็นมีดหมอรุ่น คชสารนะครับรุ่นคชบารมีเก้าสิบเก้านะครับจัดสร้างปีหกสามนะครับมีสองไม้ด้วยกันนะครับขนาดห้านิ้วมีไม้สีแดงคือไม้ประดู่แดงจัดสร้างห้าร้อยเล่มนะครับไม้สีดำนะครับไม้มะค่าแต้นะครับจัดสร้าง ห้าร้อยเล่มนะครับโอ้โหสร้างน้อยมากๆและรุ่นนี้นะครับ มวลสารเนี่ยปลุกเสกในไตรมาสนะครับเขาเลยตอบว่าไตรมาสหกสามมวลสารมีอะไรบ้างโคตรเยอะเลยครับเกศาชั้นหมากผงพุทธคุณนะครับผงแร่เหล็กไหลนะครับผงแร่เหล็กน้ำพีผงกระเบื้องโบสถ์นะครับดินเจ็ดป่าเจ็ดโบสถ์นะครับผิวผงสวลีนะครับพระพิมพ์ต่างๆนะครับเขี้ยวเสืองาช้างนะครับแร่สมโพธิแร่เจ้าน้ำเงินแร่เกี้ยวแก้วหนุมานเข้าตอกพระล่วงนะครับตะปูสังขวานอนนะครับเสาน็อตศาลานะครับปอกลูกปืนเก่า นะครับชนวนหล่อพระพุทธรูปนะครับแผ่นจานอักขระ เหล็กสำหรับทำมีดนะครับเนี่ย นะครับด้านล่างที่เป็นโลหะนะครับจะอยู่ที่ใบมีดที่เป็นผงต่างๆจะอยู่ตรงกลั่นมีดนะครับและตอกโค้ดจะเป็นโค้ดนี่นะครับที่เป็นเหมือนงวงช้างเนี่ยเขาเรียกว่าโอมนะครับสัญลักษณ์ขององค์พ่อพระพิฆเนศนะครับมีพอพานด้านในคือ แทนหลวงพ่อพัฒน์นะครับเลขโคลันนัมเบอร์ตอกบริเวณนี้ครับนี่นะฮะ ตอกเป็นช้างนะครับโดดเด่นทางด้านอำนาจบารมีนะครับผู้คนเกรงขามนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือมีความเมตตานะครับเพราะว่าช้างเนี่ยพี่เห็นไหมครับว่านะครับช้างนี่เป็นสัตว์ที่อันตรายแต่ว่ามีคนอยากจะลูบอยากจะคำอยากจะจับอยากจะมองนั่นแหละครับคือความณเมตตาของช้างนะครับนี่ ฝั่งนี้เลยนะครับคือพระคาถามหาอำนาจนะครับวิธีใช้คือท่องนะโมสามจบนะครับนะโมสามจบและก็ท่องพระคาถานี้สามจบนะครับคาถาอ่านว่าคะชะสาโรอิโตโพธิสัตโตราชสิงโหมหิทิโกอะระหังหือรืออังอะ ท่องทั้งหมดสามครั้งนะครับสำหรับรุ่นนี้เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับเขียนไว้ที่ซองให้เลยนะครับเปิดแบ่งพี่ๆนะครับ ราคา สามพัน บาทเท่านั้นนะครับเล่มละ สามพัน บาทนะครับรีบจับจองนะครับมีจำนวนจำกัดมากๆเลยสำหรับมีดรุ่นคชสารนะครับปีหกสามแรงทุกเล่มนะครับปีหกสามนะครับ สนใจทักมาได้เลยครับราคานี้ สามพัน บาทครับสวัสดีครับ